สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ จะมาแจ้งนะครับ subscribe ถึง200 sub แล้วนะครับ โอเค โทรศัพท์เพิ่งมันตกน้ำนะ โทรศัพท์ตกน้ำผมเลยไม่ได้ถ่ายนะ เพิ่งไปซ่อมมานะ เซิร์ฟจะแจกของก็ FCA9 นะครับ เซิร์ฟที่จะแจกของ ให้ FCA9 นะ ฉลอง200 sub นะครับ วันนี้วันที่2ตุลาใช่ไหม วันนี้2ตุลา แจกวันที่เท่าไหร่ดี อาทิตย์ วันไหนดีวะ ก็จะแจกวันอังคารนะ วันอังคารที่4นะวันนี้วันอาทิตย์นะครับวันที่2อังคารที่4นะ วันอังคารที่4ช่วง ประมาณ 11 โมงนะครับ 11 โมง ประมาณเที่ยง 11 โมงเที่ยงนะครับผมจะแจกนะครับวันอังคาร นะ นี่นะครับเซิร์ฟนี้เลยเซิร์ฟเก่าเรา จะแจกนะครับ วันอังคารนะครับวันอังคารที่4ตุลานะ ฉลอง200 subscribe ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับ ถึง300แจกมังกรนะครับมังกรแดง1ตัวนะ ไม่มีของอื่นนะครับมีแต่มังกรแดงเลยนะ แค่นี้แล้วครับไปแล้วครับ เพิ่งตื่นด้วยครับเสียงเลยเป็นอย่างนี้